สวัสดีครับคลิปนี้มาฟังความคิดเห็นของแฟนบอลชาวเวียดนามและแฟนบอลอาเซียนกันนะครับหลังจากที่ทีมชาติไทยอุ่นเครื่องพ่ายต่อทีมอุซเบกิสถานไป1-4ไปฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันก่อนเลยนะครับ มาที่ความคิดเห็นแรกของชาวเวียดนามนะครับ Thai lan กำลังซ่อนอะไรบางอย่างอยู่ และความคิดเห็นต่อไปนะครับทีมไทยเตรียมทีมไว้สำหรับแข่งปีหน้า ส่วนความคิดเห็นนี้ก็บอกว่าทีมอุซเบกิสถานแข็งแกร่งมากในเอเชียแต่เราคิดว่าอาจจะชนะได้นะ และความคิดเห็นต่อไปนะครับหากขาดชนาธิปบุญมาทันและก็แดงดาก็ถือว่าหมดพิษสงแล้วประเทศไทยและความคิดเห็นต่อไปก็บอกว่าการพบกับความพ่ายแพ้ย่อมกระทบต่อสภาพจิตใจของทีมส่วนความคิดเห็นนี้ก็ได้ออกมาถามว่าอ้าวมีการแข่งตั้ง3 ควอเตอร์เหรอ และความคิดเห็นต่อไปก็ได้ออกมาตอบข้างบนว่าใช่แบ่งเป็น3รอบรอบละ30นาทีและมีการพักมากขึ้นหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บและเป็นการทดสอบแท็กติกเท่านั้นและความคิดเห็นต่อไปก็บอกว่าเป็นเพียงการเตะกระชับมิตรการปรับทีมให้ดีขึ้นสิ่งสำคัญคือการไม่มีอาการบาดเจ็บ และความคิดเห็นถัดไปนะครับช่วงที่ไทยเสียความมั่นใจเพราะขาดนักเตะหลักก็แพ้ต่อทีมมาเลเซียมาแล้ว2-1ส่วนความคิดเห็นนี้ก็ได้ออกมาบอกว่าคงหมดยุคของทีมชาติไทยแล้วและความคิดเห็นสุดท้ายของทางฝั่งเวียดนามก็ได้ออกมาบอกว่าอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆนี่เป็นเพียงการทดสอบทีมต่อไปมาฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันบ้างนะครับมาฟังความคิดเห็นแรกของชาวมาเลเซียบอกว่าระดับของทีมอุซเบกิสถานดีกว่าทีมในอาเซียนมากพวกเขาน่าจะเป็นทีมจากยุโรปมากกว่ารูปร่างและเทคนิคการเล่นของพวกเขาอยู่ในระดับที่ดีและก็มีชาวมาเลเซียอีกคนมาตอบว่าใช่เหมือนกับคาซัคสถาน แล้วก็มีชาวเวียดนามอีกคนนะครับได้มาตอบคอมเมนต์เดียวกันว่ารูปร่างของนักเตะอุซเบกิสถานสูงกว่าพวกเราถึง20เซนโดยเฉลี่ย และความคิดเห็นต่อไปก็เป็นของชาวเวียดนามนะครับบอกว่าขอให้โชคดีทุกๆทีมในกลุ่ม G มาร่วมสู้เพื่อทีมชาติของเราและเคารพซึ่งกันและกันไม่ยุยงให้เป็นศัตรูแล้วก็มีชาวมาเลเซียมาตอบคอมเมนต์ข้างบนว่าอย่าไว้ใจอินโดฮ่าฮ่าฮ่าส่วนคอมเมนต์ถัดไปก็เป็นของชาวอินโดก็บอกว่าดูสิชาวมาเลเซียเริ่มหาเรื่องซะแล้วและคอมเมนต์ถัดไปก็เป็นของชาวอินโดนีเซียนะครับบอกว่า เราต้องดูผลลัพธ์ในการแข่งขันจริง ประเทศไทยอาจหลอกเราได้ และก็มีชาวอินโดนีเซียอีกคนนะครับมาบอกว่ามันคือผลการแข่งขันที่พยายามหลอกคู่ต่อสู้ และความคิดเห็นถัดไปก็มาจากชาวมาเลเซียนะครับบอกว่าทุกทีมในอาเซียนตอนนี้กำลังประสบปัญหาในเรื่องของคุณภาพของทีมที่ไม่สมบูรณ์ และความคิดเห็นถัดไปก็เป็นของชาว Vietnam นะครับได้บอกว่าตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชต่างชาติมาจนถึงได้โค้ชญี่ปุ่นมา2 ปี ศักยภาพทีมก็ลดลงไป ประเทศไทยควรเปลี่ยนโค้ชนะ สู้ๆ Thai land ฮ่าฮ่าฮ่า และจากคอมเมนต์นี้ก็มีชาวอินโดนีเซียมาตอบว่าฉันคิดว่าเกียรติศักดิ์น่าจะดีกว่านะ และก็มีความคิดเห็นถัดไปเป็นของชาวไทยนี่เองนะครับบอกว่าเขาควรขึ้นไปเป็นโค้ชของทีมชาติ Vietnam คนต่อไป และก็มีชาว Vietnam มาตอบกลับนะครับว่าไม่ใช่เรื่องของคุณไม่ต้องห่วงเราหรอกเมื่อไม่ชนะทีมเราได้ เราเกือบชนะไทยในเกมล่าสุดที่ทีมเราเพิ่งสร้างนักเตะรุ่นใหม่เพื่ออนาคตและให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในผู้เล่นสำรอง แล้วก็มีความคิดเห็นสุดท้ายนะครับของชาว Vietnam ได้มาพูดถึงทีมชาติ UAE นะครับว่า UAE มีระดับฟุตบอลที่สูงกว่าทีมในอาเซียน ดูเหมือนว่า2นัดที่แพ้ Vietnam และไทยเมื่อปีที่แล้วจะเป็นเพียงอุบัติเหตุ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นแฟนบอลชาว Vietnam และชาวอาเซียนบางส่วนนะครับที่พูดถึงผลการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติ UAE ที่ทีมชาติไทยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป1-4นะครับส่วนคุณผู้ชมนั้นมีความคิดเห็นว่ายังไงสามารถแชร์กันมาได้ที่ใต้คลิปวันนี้ขอลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ